ของนักปั่น3 รายนะคะที่เสียชีวิต
ความเสื่อมของสังคมที่
ประกาศ
จาก
เกิดขึ้น
ห้าม
อุบัติเหตุที่
ไม่เว้นแต่
จำหน่ายเครื่องดื่ม
นักศึกษาสาวที่จังหวัด
ความไม่เข้าไป
แอลกอฮอล์รอบสถาน
เชียงใหม่นั้น
นั้นแม้แต่สถาน
ศึกษา
เมาแล้ว
ได้มี
ศึกษาและ
ก็
การประกาศ
นะคะ
หอพัก
ลงในราชกิจจา
แล้วก็ชนกันไป
นักศึกษาที่
นุเบกษาแล้วนะครับ
นักศึกษาสาวนั้นก็ได้รับบาดเจ็บอยู่แต่ก็เตรียมแจ้ง
ถูกล้อมรอบไปด้วยสถานบริการอย่างหลีกเลี่ยงไม่
ย้อนตามประกาศ
3 ข้อหา
ได้
การห้าม
หนักเลยนะคะ
และถูกล้อมรอบไป
ขายเหล้า
ขับ
รอบ
ด้วยสถาน
รถประมาทเป็นเหตุ
สถานศึกษารวมทั้ง
บริการอย่าง
ให้ผู้อื่น
หอพัก
หลีกเลี่ยง
ถึงแก่
ของคสช.
ไม่ได้
ความตายและบาดเจ็บ
ซึ่งผลบังคับใช้วันนี้เป็นต้นไปครับ
สิ่งเหล่านี้ต้องขอความร่วมมือจากทุกคนนะต้องเป็นกำลังใจอย่าโทษใครฮะ เราไม่ควรโทษใครเลยฮะแต่ต้องช่วยกันประสานที่จะร่วมมือกัน